สวัสดีครับ อันนี้เราเริ่มที่จะทำโครงนะครับ โครงฝ้า ฝ้าตัวนี้เราจะใช้เป็นสันไทยนะครับ เป็นสันไทยโลนเล็ก ตัวนี้ นี่เราก็วางโครง วางโครงแล้วก็เอาสันไทยมายิงนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ทำสูงนะครับ เผื่อว่าเราติดตั้งแอร์ไปนะครับ มันจะได้อุณหภูมิมันจะได้อยู่ในห้องนี้ ตรงนี้มันจะเป็นออฟฟิศเรานะครับ เป็นเคาน์เตอร์ นี่เราจะเอาตัวนี้นะครับ มาเป็นฝ้า ตรงนี้เราจะมองนะครับ ดูจุดตาชั่งเรานี่ก็เรานั่งตรงนี้นะครับ นี่เราจะมองเห็นมุมล้อพอดีเลยครับ มุมล้อรถนะครับ ตรงนี้ก็มองได้ชัดเจนนะครับ ส่วนทางเข้าออกนี่มันก็มาได้ ตรงข้างหน้านี้ก็นะครับ ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโต๊ะไม้นะครับ เดี๋ยวเราทำโต๊ะไม้ลายสวยๆ เป็นแผ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้ก็ฝ้าวันนี้เสร็จแน่นอนครับ อันนี้ตรงกับเฮ็ดยังตะไพ ตรงกับเฮ็ดยังอันนี้นะ ตรงแล้วก็เต็มให้มันอยู่เลย แล้วก็เอาตรงโน้นอีกเส้นหนึ่ง เส้นข้าง ต้องไปเต็มไปนู่น ปั้นนี่ต้องมัดเลยนี่ ได้กันไหม
เอ้ย อันนี้ก็
อ๋อ ไล่ดู วัดไล่ ไล่ ไล่ ไล่มา เดี๋ยวเอานั่งร้านขยับมาทางนี้ นี่ไอ้เหล็กนี่ไม่ต้องใส่ดอก นี่นะมันเกะกะเลย นี่ โอ้ นู่น <laughs> ซาเล้งพ่วงข้าง <laughs> ไปแล้ว ห้องนะครับ ความยาวอยู่ที่ 5 เมตร 5 เมตร 15 เซน ความกว้างอยู่ที่3 เมตร 3 เมตร 10นี่มันออฟฟิศ เฮ้ยกะกะอยู่เลยสุด ฮะ เดี๋ยวเอาเมียวไก่ตูเมียวกีกเด้ เริ่มกีกแล้วเลย เดี๋ยวแต่พอตึงๆก็อยู่เลย ไม่ต้องนี่หรอกมัน ไม่ต้องเอานี่เลย ดัดให้เต็มมันได้นี่ก็เชื่อมเต็มเลย อ๋อแต่มันดัดเบี้ยวไอ้เนาะแต่นะ นี่มายกนั่งร้านขยับไปนี่เลย มันไม่นี่หรอก เอาตู้เชื่อมออกก่อนติ ไอ้เหล็กนี่ก็เอาออกเลยเดี๋ยวประตูจรมาเดไอ้กระจกเตกก็เป็นเรื่องอีกแหละ สุดงานที่พื้นนี่เรา หยุดไว้ก่อนครับเพราะฝนตกทุกวันเลย เลยเรา มาหันมาทำไอ้พวกตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงไหนที่มันร่มเราก็ทำก่อน ส่วนข้างนอกนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอก ตรงนี้เราก็ปิดนะครับปิดสันไทยเรียบร้อยปิด อันนี้ตรงนี้เรียบร้อย ข้างนอกตรงนี้ก็เหลือทาสี นะครับทาสีแล้วก็ ใส่กระจกอลูมิเนียม นะครับใส่กระจก ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับสำหรับออฟฟิศเรา นะครับส่วนตรงนี้นี่ไวเมตเราเตรียมพร้อม นี่ จะใส่ตรงนี้นะครับเทพื้นตรงนี้ ยาวไปโน่น แต่เนื่องจากฝนนะครับกระหน่ำมา เราก็ชะงักไว้ก่อนให้มันแห้งให้ดินเซ็ตตัวก่อน เราจะเทประมาณวันหนึ่งก็เสร็จนะครับตรงนี้ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการ นะครับแล้วเราก็จะไปตรงที่ ลาน ลานเราก็จะเทอยู่ประมาณ เดี๋ยวเราจะวัดคำนวณดูนะครับ ว่ามันใช้ปูนกี่คิวนะครับ ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะคำนวณดูก่อน เพราะว่างบของเรานั้นเริ่มจำนวนที่จะจำกัดนะครับ เพราะมันต้องใช้ไปหลายทิศหลายทาง อันนี้เราก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ น่าจะออกพรรษานะครับ น่าจะเสร็จลงตัว ตรงนี้ก็ทางขึ้น ทางขึ้นน่าจะสั้นหน่อยนะครับ นี่ผมว่าจะต่อไปอีกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งก็น่าสวย อันนี้เขาทำมาผู้รับเหมา เฉพาะแต่ช่างเนี่ย เขาว่าสเปคของเขาอย่างนี้ แต่ผมดูไปแล้ว น่าจะต่อไปอีกเมตรหนึ่งนะครับ มันจะดูสวยเลย นี่ ส่วนที่ที่เราถมเอาไว้นี่คือแข็งโป๊กแล้วครับ รับประกันได้ 10 ล้อ รถพ่วงวิ่งได้ ไม่ยุบ ไม่ทรุดนะครับ แต่ว่าเสียปัญหาอย่างเดียวคือมันยังแฉะอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเทพื้นเสร็จจบครับ จบเลย อันนี้ ตรงนี้ก็นี่สะอาดสะอ้านนะครับ ตรงนี้จะโล่งนะครับ นี่ว่าจะเอาโต๊ะสนุกมาลงบ่นะครับ นี่ตรงนี้นี่ แจ๋วเลยนี่ เอาไว้พักผ่อน นี่ บรรยากาศดีครับตรงนี้ แทงสนุกรอลูกค้า หรือว่าลูกค้าท่านใดมา ขายมันขายไม้ได้ตังค์ก็หยุดเล่นสนุกกันก่อน ส่วนฝ้าเราใช้เป็นสีฟ้านะครับ ลอนเล็กนะ เป็นลอนเล็ก ไทย สวยครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ออฟฟิศที่เก็บเงินเก็บทองเรา รับรองว่าสวยแน่นอน บรรยากาศข้างๆ ตรงนี้เราก็จะเทเป็นหินนะครับ เอาหินมาลงนี่ เหมือนอย่างนี้ ไม่ให้มันแฉะ เดี๋ยวเราจะให้หญ้ามันขึ้นนะครับ เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะเอาต้นมาประดับตรงนี้อีก ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มพักผ่อนของไอ้ต้นข่อย เขาเรียกต้นข่อย อันนั้นก็คือซุ้มพักผ่อน ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อยากจะมานั่งดื่มกิน หรือว่าเรามีนะครับ ซอยจุ หรือว่าลาบก้อยนะครับ มีเสิร์ฟนะครับ แล้วแต่จะสั่งนะครับ ตรงนั้นสั่งได้ครับ มาพักผ่อน ส่วนเครื่องดื่มก็ร้านใหญ่เราเลยครับ เสิร์ฟได้นะครับ อันนี้ก็เริ่มร่มแล้วครับนี่ แดดเนี่ย แดดส่องถึงเสานี่พอดีครับ ตรงนี้คือมันจะร่มตลอดเลยครับ โอ้ สุดจัดเลยครับตรงนี้ นี่ไม่มีใครอยากอยู่หน้าร้านแล้วนี่ จะมาอยู่แต่ข้างหลังร้านแล้วทีนี้ สบายครับ นี่ฝนตกก็จะไม่แฉะแล้ว จะช่วงนี้มันจะแฉะหน่อยครับ นี่ถนนอาจจะเดือดร้อนนิดหน่อยนะ น้ำที่มันไหลไป แต่เดี๋ยวเราจะเทพื้นครับ ทนนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็เทพื้นเสร็จก็แจ๋ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ต้องหารถตักแล้วก็รถพ่วงนะครับ รถตักกับรถพ่วงนี่ก็ต้องมีนะครับ สองอย่างนี้ต้องมี สองอย่างนี้ก็ต้องใช้เงินอยู่ประมาณล้าน เกือบ 2 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็เราต้องใช้งบประมาณเยอะอยู่ แต่ถ้าได้สองอย่างนั้นมาก็คือจบนะครับ จบ หาทุนซื้ออย่างเดียวเลยครับทีนี้ นี่นะครับ ก็ถือว่าทำอะไรต้องมีการลงทุนนะครับ แต่ถ้าเราไม่กล้าก้าวที่จะเดิน เราก็ไม่ถึงเส้นชัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะเดินนะครับ อย่ากลัวล้ม เดินให้ได้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปกลัวว่าล้ม นี่คือคติเตือนใจหรือว่า นี่ที่ผมคิดผมทำ บรรยากาศครับ บรรยากาศสุดจัดครับตรงนี้ เอา จบคลิปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ